สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ช็อกอันโตนีเผยเกือบได้ย้ายซบหงแดงในฐานะตัวแทนซาลาห์อันโตนีนะครับปีจอมหมุนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่าตนใกล้เคียงที่จะได้ย้ายจากต้นสังกัดเก่าอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาสวมเสื้อลิเวอร์พูลมาช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เต็มที่แล้วซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่โมซาลาห์ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์กำลังเจรจาเรื่องสัญญาชุดใหม่กับพลพรรคหงแดงก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้ในท้ายที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กซ์ไปเล่นกับแมนยูค่าตัวมหาศาลถึง แปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์อันโตนีทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังมาตลอดโดยลงเล่นไปรวมทุกรายการ เก้าสิบหก เกมยิงได้เพียง สิบสอง ประตูและล่าสุดก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโค้ชคนใหม่อย่างลูเบน อโมริม อย่างไรก็ตามนะครับปัจจุบันอันโตนีกำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลเบติสหลังย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวจากแมนยูเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยดาวเตะชาวบราซิลซัดไป สาม ประตูและทำอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงเล่นเพียง สี่ นัดและจากผลงานดังกล่าวทำให้ ซี อี โอ ของเรอัลเบติสอย่างรามอน อาราคอนเริ่มเปิดการเจรจากับปีศาจแดงเรื่องการซื้อขาดกันแล้ว ขณะเดียวกันนะครับปีกในวัย ยี่สิบห้า ปีเปิดเผยเบื้องหลังที่น่าสนใจว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเกือบได้ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วแต่สุดท้ายหงแดงเลือกที่จะขยายสัญญาใหม่กับซาร่าโดยเจ้าตัวเล่าผ่านไซเยสนาวาบีนักข่าวชาวซาอุว่าใช่เลยผมใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายผมได้ย้ายไปแมนยูและมีช่วงเวลาดีๆที่นั่นและที่นั่นก็เป็นตัวเลือกที่ดีเช่นกัน นอกจากนี้อันโตนียังกล่าวชื่นชมซาร่าด้วยว่าซาร่าเป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งและทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากมาเป็นเวลานานแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่เจ๋งมากผมไม่รู้ว่าเขาเก่งที่สุดในโลกตอนนี้หรือเปล่าแต่เขาเป็นหนึ่งในคนที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนและเขาเป็นตัวเต็งที่จะชิงรางวัลบัลลงดอร์ขณะที่จูเนียร์เปโดโซเอเย่นของอันโตนีก็เคยยืนยันเรื่องนี้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเช่นกันโดยกล่าวว่าใช่แล้วเรื่องราวนี้มีพื้นฐานของความจริงแต่สิ่งต่างๆไม่คืบหน้าเมื่อซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลในเวลานั้นและทำให้การย้ายทีมของอันโตนีไปที่นั่นเป็นไปไม่ได้ ว้ายเกือบมึงมาหมุนอยู่แอนฟิลด์กูตัวนี้บักปอบถังมึงเอ้ยก็ไม่แน่นะฮะถ้าหากย้ายมาแล้วอาร์เนอร์สล็อตนะครับปลูกปั้นอาจจะดีกว่าอยู่กับแมนยูก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องไผสิไปฮู้ บิ๊กตามียันชัดนะครับไม่ได้สนคว้าตัวนูนเยสล่าตะข่าย แอตเลติโกมาดริดนะครับสโมสรมหาอำนาจแห่งศึกลาลิกาสเปนก็ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความสนใจที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวดาร์วินนูนเยสกองหน้าฟอร์มฝืดของลิเวอร์พูลไปเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ตามข่าวลือที่ออกมาแต่อย่างใด ปัจจุบันนูนเยสตกอยู่ในช่วงวิกฤตอย่างหนักกับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอ สล็อตโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เจ้าตัวยิงได้เพียงแค่ หก ประตูจากการลงเล่น สามสิบหก เกม และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง สิบหก เกมเท่านั้น จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับอนาคตของนูนเยสตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรจากศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบียที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังรวมถึงข่าวเชื่อมโยงกับเอซีมิลานและแอตเลติโกมาดริดด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามกับล่าสุดมิเกลอังเคลกิลมาริน ซี อี โอ ของแอตเลติโกมาดริดกล่าวว่านูนเยสไม่ได้อยู่ในแผนการของสโมสรสำหรับอนาคตอันใกล้นี้และข่าวที่เผยแพร่เกี่ยวกับความสนใจในตัวนักเตะของเรานั้นไม่ได้มีความจริงเราไม่ได้มองหากองหน้ามาเสริมทัพในตอนนี้แต่เรากำลังให้ความสำคัญกับการเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งอื่นซึ่งทางฝ่ายบริหารของแอตเลติโกมาดริดกำลังหารือในประเด็นนี้อยู่ถึงแม้แอตมาดริดจะปิดประตูสำหรับดีลดังกล่าวแต่อนาคตของนูนเยสกับลิเวอร์พูลก็ยังคงถูกตั้งคำถามอย่างหนักซึ่งเวลานี้เจ้าตัวก็กำลังเผชิญกับแรงกดดันจากการวิจารณ์หลังฟอร์มการเล่นและโดยเฉพาะในเกมกับวูฟแฮมตันและแอสตันวิลล่าที่แทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมและพลาดโอกาสทองง่ายๆขณะเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้นูนเยสก็ออกมาตอบโต้ผ่านทวิตเตอร์ว่าผมอาจไม่ได้ยอดเยี่ยมที่สุดเมื่อสามสัปดาห์ก่อนและตอนนี้ผมก็ไม่ได้ย่ำแย่ที่สุดหากผมล้มผมจะลุกขึ้นสู้อีกครั้งคุณไม่มีวันเห็นผมยอมแพ้ง่ายๆผมจะทุ่มเททุกอย่างจนถึงวันสุดท้ายที่ผมยังอยู่กับลิเวอร์พูลส่วนทางด้านลุยส์ ซัวเรสนะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลและรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอุรุกวัยก็ให้กำลังใจนูนเยสผ่านอินสตาแกรมว่าผู้ทำประตูจงเชื่อมั่นในตัวเองและผู้ที่เชื่อมั่นในตัวคุณเสมอสำหรับคนอื่นที่ไม่เข้าใจคุณก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามความจริงที่พวกเขารู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นอย่างไรกอดแน่นๆและมองโลกด้วยความคิดบวกเสมอ ด่วนถือว่าเจิมคึกจัดเอนริเก้ประกาศลั่นหงแดงเตรียมเจองานยากเกมเยือนเปเชลุยเอนริเก้นะครับผู้จัดการทีมชาวสเปนของปารีสแซงต์แชร์แมงออกมายืนยันว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างความหนักใจให้กับผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกที่สนามปาร์คเดอแฟรงซ์ในสัปดาห์หน้า ในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆและทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมหลังจากเกมล่าสุดเปิดสนามแอนฟิลด์ไล่ต้อนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป สองศูนย์ พร้อมกับขยับช่องว่างเหนือทีมตามอย่างอาร์เซนอลไปเป็น สิบสาม คะแนนแล้ว ขณะเดียวกันนะครับชัยชนะเหนือนิวคาสเซิลถือเป็นเกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้เนื่องจากไม่มีเกมเอฟเอคัพให้ลงเล่นก่อนที่พวกเขาจะยกพลไปดวลกับเปแอสเชจากนั้นจะกลับไปเล่นนัดที่สองในถิ่นแอนฟิลด์ในสัปดาห์ถัดไป ทางด้านเปเชก็เพิ่งมีโปรแกรมลงสนามในค่ำคืนวันพุธเช่นกันโดยลงเล่นกับทีมนอกลีกอย่างสตาร์ทบริตโอซินในรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลถ้วยเฟรนช์คลับรอบก่อนรองชนะเลิศซึ่งทีมของเอนริเก้โชว์ฟอร์มดุด้วยการไล่ถล่มไปอย่างขาดลอยเจ็ดประตูต่อศูนย์โดยได้แฮตทริกจากกอนซาโลรามอสและประตูจากเจ้าเนเวสดิซี่ดูเอเซนี่มาลายูและอุสมันเดมเบเล่ก่อนหน้านี้เปเชก็เพิ่งโชว์ฟอร์มร้อนแรงในรอบเพย์ออฟยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาเช่นกันนะครับหลังไล่อัดแบรดโดยสกอร์รวมสองนัดสิบประตูต่อศูนย์ซึ่งผลงานอันน่าทึ่งนี้สร้างความมั่นใจให้กับเอนริเก้เป็นอย่างมาก และโค้ชชาวสเปนก็มั่นใจเต็มที่ในการรับมือกับลิเวอร์พูล เอนริเก้กล่าวว่าแม้ลิเวอร์พูลจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแต่พวกเขาก็ยังคงมีโค้ชมากฝีมืออย่างอาร์เนอร์สล็อตและยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปผลงานของพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเป็นจ่าฝูงได้อย่างไรแต่ผมเชื่อว่าเราจะสู้ได้อย่างสูสีและเราจะทำให้มันยากสำหรับพวกเขาเป้าหมายคือการต่อสู้จนจบสำหรับลิเวอร์พูลนะครับจะไม่มีโปรแกรมการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ต่างจากเปแอสเชที่ยังต้องลงสนามในลีกเอิงโดยเฉพาะจะพบกับลิวในวันเสาร์แต่ทีมของเอนริเก้กำลังอยู่ในฟอร์มสุดโหดหลังจากยิงไปถึงสิบเจ็ดลูกจากการลงเล่นเพียงสามนัดหลังสุดในทุกรายการนะฮะ ติดลบลิเวอร์พูลประกาศผลประกอบการซีซั่น สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ งบดุลติดลบยับลิเวอร์พูลของพวกเราครับเปิดเผยซีซั่นที่แล้วยอดงบดุลติดลบกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเหตุไม่ได้ไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้รายได้จากสื่อลดลงไปด้วยลิเวอร์พูลประกาศผลประกอบการของสโมสรในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ออกมาเป็นที่โลดแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์โดยขาดทุนก่อนหักภาษีทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้บัญชีตัวเลขของลิเวอร์พูลติดลบเป็นเพราะไม่ได้ไปเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังซีซั่นก่อนจบอันดับที่ห้าในพรีเมียร์ลีกทำให้ฤดูกาลที่แล้วได้ไปเล่นแค่ถ้วยยูโรปาลีกเท่านั้นนะครับ ขณะที่รายได้จากสื่อลดลงถึง สามสิบแปด ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทส่วนรายได้รวมอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์ประมาณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า ยี่สิบ ล้านปอนด์ประมาณ แปดร้อยหกสิบ ล้านบาท นอกจากนั้นลิเวอร์พูลยังมีรายได้ธุรกิจการค้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สามร้อยแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า สามสิบหก ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทส่วนรายได้แมตช์เดย์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านปอนด์ประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทเพิ่มขึ้นไปเป็น ยี่สิบสอง ล้านปอนด์ประมาณ เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาทซึ่งมาจากการเปิดใช้งานอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรด ด่วนไม่ได้ไปต่อลิเวอร์พูลเลือกแล้วนะครับข้างโดนโละซัมเมอร์นี้เล็งตัวแทนเรียบร้อยแล้วด้วย ไม่ได้ไปต่อนะครับลิเวอร์พูลเลือกแล้วข้างโดนโละในช่วงซัมเมอร์นี้เผยตัวเต็งไว้เป็นที่เรียบร้อย เดอะอาร์ติกนะครับสื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์อังกฤษพร้อมขายคอตาสมิการแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซออกไปในตลาดการแข่งนักเตะซัมเมอร์นี้เนื่องจากมีแผนการเสริมทัพในตำแหน่งนี้แล้ว คอตาสมิการนะครับในวัย ยี่สิบแปด ปีย้ายจากโอลิมปิกอสมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ยังไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงจากแอนดรูโรเบอร์สันได้อย่างสม่ำเสมอเป็นเพียงแค่อะไหล่ทดแทนและตัวเลือกสำหรับหมุนเวียนผู้เล่นเท่านั้น ทั้งในยุคของเจอร์เก้นคล็อปและอาร์เนอร์สล็อตนอกจากนี้กอตาสมิการยังเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ สอง ปีจึงมีแนวโน้มว่าจะต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิมสัปดาห์ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือราว สามจุดสอง ล้านบาท นั่นทำให้ลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจปล่อยตัวเขาออกไปแทนโดยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็มีข่าวว่าพร้อมย้ายกลับไปเล่นที่บ้านเกิด ล่าสุดแหล่งข่าวระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลมีแผนต่อสัญญาระยะสั้นกับแอนดรูโรเบอร์สันที่จะหมดสัญญาลงในฤดูกาลหน้าและเตรียมเสริมทัพแบ็กซ้ายเข้ามาใหม่โดยมีเป้าหมายล่าสุดอยู่ที่ลุยส์ฮอลล์ดาวรุ่งนิวคาสเซิลที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีจนติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้วขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็มีข่าวสนใจแบ็กซ้ายอีกหลายคนเช่นเบลลาเกเกสปอนมาดอันโทนีโรบินสันฟุลแลมรายานไอซ์นูลีวูมแฮมตันหรืออาจให้โอกาสโอเว่นเบคดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวจึงมีความเป็นไปได้สูงที่คอตตัสสมิการอาจจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ด่วนมาม่านดานชิวลี่อาจชิงหงแดงไม่ขอเป็นมือสองแม้ค่าตัว ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ ในด่านจอร์เจียเตรียมหาทีมใหม่หากอลิซงยังอยู่ต่อ จอร์จี้มามาดานชิวลี่นะครับผู้รักษาประตูชาวจอร์เจียในวัย ยี่สิบสี่ ปีอาจจะไม่ลงเฝ้าเสาให้กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าแม้ว่าหงแดงจะทุ่มเงิน ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์คว้าตัวเขามาจากไอ้ขังขับบาเลนเซียเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามนะครับ มามาดาชิวลี่ถูกปล่อยให้กับบาเลนเซียยืมใช้งานต่อในฤดูกาลนี้แต่ผลงานของทีมกลับย่ำแย่มีสิทธิ์ตกชั้นจากลาลิกาสเปนอย่างไรก็ตามแกรมไบรี่นักข่าวไลซิ่งเดอะคัพเปิดเผยว่ามามาดานชิวลี่ไม่น่าจะยอมรับตำแหน่งมือสองที่ลิเวอร์พูลได้ ผมยังไม่ได้รับการยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากลิเวอร์พูลว่ามามาดาชิวลี่จะกลับมาเป็นตัวจริงให้กับพวกเขาในฤดูกาลหน้าเบลลี่กล่าวผมไม่คิดว่าการตัดสินใจนั้นจะเกิดขึ้นผมไม่ปฏิเสธว่าอลิซงเบเกอร์จะยังคงเป็นตัวจริงในฤดูกาลหน้าและมามาดาชิวลี่อาจถูกปล่อยยืมตัวอีกครั้ง ผมจะแปลกใจมากนะถ้าหากมามาร์ดาชิวิลียอมรับบทบาทมือสองในปีที่มีฟุตบอลโลกพวกเขาลิเวอร์พูลอาจจะปล่อยยืมตัวและทีมอื่นๆอาจจะจ่ายค่าเหนื่อยและค่าตัวให้กับเขามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรจะเสียผมคิดว่าถ้าอาลีซงอยู่ต่อมามาร์ดาชิวิลีจะถูกปล่อยยืมตัว สถานการณ์ของมามาร์ดาชิวิลียิ่งน่าสนใจเมื่อเควินเคโลเฮอร์นายทวารมือสองคนปัจจุบันก็มีแนวโน้มที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหามือสองคนใหม่ให้กับอาลีซง มีหลายทีมสนใจเคโลเฮอร์หลายสโมสรกำลังมองหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งเบลลี่กล่าวทีมงานของเขามั่นใจว่าเขาจะได้รับอนุญาตให้ออกจากทีมและย้ายไปอยู่กับสโมสรใหม่ ทางด้านวิเตสลาฟยารอสมือสามคนปัจจุบันก็กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลจึงจำเป็นต้องหามือสองคนใหม่แต่อาจจะไม่ใช่มามาร์คดาซิบิลี่ เคลียร์ชัดเคียซ่าได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ สื่อโมโนสร้างดราม่าทั้งที่หงแดงมีเหรียญเหลือเฟือ มีรายงานข่าวจากหลายสำนักอ้างว่าเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของลิเวอร์พูลอาจพลาดการได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกหากหงแดงคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้เนื่องจากเขาลงเล่นในลีกไปเพียงสามนัดซึ่งไม่ถึงเกณฑ์ห้านัดที่กำหนด อย่างไรก็ตามรายงานดังกล่าวเป็นเพียงแค่การมโนเพื่อสร้างกระแสเท่านั้นความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลมีเหรียญรางวัลเหลือเฟือที่จะมอบให้กับเคียซ่ารวมถึงนักเตะและทีมงานคนอื่นๆพรีเมียร์ลีกมอบเหรียญรางวัลให้กับทีมแชมป์จำนวนสี่สิบเหรียญสำหรับนักเตะสตาฟโค้ชและเจ้าหน้าที่โดยนักเตะที่ลงเล่นห้านัดขึ้นไปจะได้รับเหรียญโดยอัตโนมัติ ปัจจุบันลิเวอร์พูลมีนักเตะเพียงยี่สิบเอ็ดคนที่ลงเล่นในลีกครบห้านัดส่วนสตาฟโค้ชที่จะได้รับเหรียญอย่างแน่นอนได้แก่อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมซิปเกอูชอปผู้ช่วยผู้จัดการทีมจอห์นไฮติงกาโค้ชทีมชุดใหญ่แอรอนบริกโค้ชฟิตเนสและฟาเบียงออกเต้โค้ชผู้รักษาประตู นอกจากนี้ยังมีทีมงานคนอื่นๆเช่นโรเบนปีเตอร์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดตารางเวลาและคาริโอทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูน่าจะได้รับเหรียญรางวัลเช่นกัน เมื่อรวมนักเตะและทีมงานที่กล่าวมาแล้วลิเวอร์พูลก็ยังมีเหรียญเหลือเฟืออีกอย่างน้อยถึงสิบสองเหรียญซึ่งเคียซ่าและวิเตสลาฟยารอสผู้รักษาประตูมือสามย่อมได้รับเหรียญอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นสโมสรสามารถสั่งทำเหรียญเพิ่มได้เองอีกหากต้องการดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดเลยที่เคียซ่าจะไม่ได้รับเหรียญรางวัลหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลแชมป์กี่คะแนนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีก ได้กี่คะแนนใครตกชั้น ลิเวอร์พูลนะครับจะทำได้ถึง เก้าสิบ คะแนนไหมและจะทิ้งอาร์เซนอลกี่แต้มส่วนแมนซิตี้แมนยูจบอันดับไหนได้กี่คะแนนใครตกชั้นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของเบสซี่มีคำตอบมาให้แล้ว ออปต้านะครับบริษัทรวบรวมสถิติชื่อดังนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์แชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจบเกมล่าสุดโดยผลออกมาปรากฏว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้แชมป์สูงถึง เก้าสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในเวลานี้นะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหลังลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดเก็บได้ หกสิบเจ็ด คะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับที่สองถึง สิบสาม คะแนนแต่ปืนใหญ่ลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัด ขณะที่ Betting Expert ได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Bessie มาทำนายอันดับและคะแนนของแต่ละทีมเมื่อจบซีซั่นโดยลิเวอร์พูลนะครับจะได้แชมป์อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด คะแนน อันดับพรีเมียร์ลีกหลังจบซีซั่นจากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ Bessie แชมป์ลิเวอร์พูล แปดสิบเจ็ด คะแนนรองแชมป์อันดับที่สองอาร์เซนอล เจ็ดสิบห้า คะแนนอันดับที่สามแมนซิตี้ หกสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สี่เชลซี หกสิบสี่ คะแนนอันดับที่ห้าฟอเรสต์ หกสิบสาม คะแนนอันดับที่หกนิวคาสเซิล หกสิบสาม คะแนนอันดับที่เจ็ดบอร์นมัธ หกสิบ คะแนนอันดับที่แปดวิลล่า ห้าสิบแปด คะแนนอันดับที่เก้าไบรตัน ห้าสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สิบฟูลแลม ห้าสิบสี่ คะแนนอันดับที่สิบเอ็ดเบรนท์ฟอร์ด ห้าสิบสาม คะแนนอันดับที่สิบสองสเปอร์ ห้าสิบ คะแนนอันดับที่สิบสามคริสตัลพาเลซ สี่สิบเก้า คะแนนอันดับที่สิบสี่เวสต์แฮม สี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สิบห้าแมนยู สี่สิบเจ็ด คะแนนอันดับที่หกเอเวอร์ตัน สี่สิบห้า คะแนนอันดับที่สิบเจ็ดวูลแฮมป์ตัน สามสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สิบแปดเลสเตอร์ ยี่สิบแปด คะแนนอันดับที่สิบเก้าอิปสวิช ยี่สิบเจ็ด คะแนนและอันดับที่ยี่สิบเซาท์แฮมป์ตัน สิบเจ็ด คะแนนนะฮะ ด่วนขนลุกเจอร์เก้นคล็อปเคยทำนายอนาคตลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิม สารคดียุคเจอร์เก้นคล็อปเผยคำพูด เจ เค ก่อนอำลาหงแดง สารคดีชุดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า Double to Believe Liverpool เอฟ ซี Klopp Era ซึ่งบันทึกช่วงเวลา ห้า เดือนสุดท้ายของเยอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลได้เปิดเผยแพร่ทาง Amazon Prime แล้วโดยสารคดีเจอร์เก้นคล็อปได้พูดถึงการตัดสินใจอำลาหงแดงรวมถึงการทำนายอนาคตสโมสรไว้อย่างน่าสนใจ คล็อปประกาศยุติบทบาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากคุมทีมมาเกือบ เก้า ปีโดยให้เหตุผลว่าหมดพลังงานในการทำงานกับสโมสรขนาดใหญ่อย่างลิเวอร์พูล ในสารคดีคล็อปกล่าวถึงความรู้สึกที่ถูกยกย่องให้เป็นตำนานของลิเวอร์พูลว่าผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยผมพยายามรักษาระยะห่างระหว่างตัวตนที่ผู้คนพูดถึงกับตัวผมเองผมไม่ได้มองกระจกทุกเช้าและคิดว่าแกมันโคตรตำนานแล้วเจอร์เก้นคล็อปก็หัวเราะ นอกจากนี้คล็อปยังได้ทำนายถึงอนาคตของลิเวอร์พูลภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งต่อมาก็คืออาร์เนอร์สล็อตว่า ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมจะไม่ทำงานเป็นผู้จัดการทีมอีกต่อไปแล้ว ผมออกจากห้องทำงานเป็นครั้งสุดท้าย ผมจะสบายดี และที่สำคัญกว่านั้นสโมสรก็เช่นกัน เพราะคุณเห็นทีมตอนนี้แล้ว พวกเขาคือกลุ่มของคนที่ดีจริงๆ และพวกเขาจะสบายดีหรือยิ่งกว่านั้น และตอนนี้จะมีใครบางคนเข้ามาพร้อมกับความฝัน พลังงานและไอเดียใหม่ๆ อย่างถูกต้อง และจะนำพาสโมสรไปสู่อนาคตอันสดใส นั่นเป็นเรื่องที่ดี คำทำนายของเจอร์เก้นคล็อปดูเหมือนจะเป็นจริง เมื่อลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตกำลังนำโด่งเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนทิ้งห่างถึง สิบสาม คะแนน คะแนนเหลืออีก สิบ เกม พร้อมลุ้นแชมป์คาราคัพในวันที่ สิบหก มีนาคม และผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก Double to Believe Liverpool เอฟ ซี Kop Era มีทั้งหมด สี่ ตอน รับชมได้แล้วทาง Amazon Prime ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับ คิดถึงบอสเหมือนเดิมนะฮะ รักรักเคารพเสมอนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ